ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น ต้นพันธุ์พลับช็อกโกแลต สายพันธุ์ต่างๆนะครับ ที่เพื่อนๆ จองกันเข้ามา อันนี้ก็ แพ็ค เตรียมที่จะบรรจุกล่องนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมาก ก็เลย เอามาพักให้เขาได้สดชื่น ให้มีความสดชื่นหน่อย ทีนี้ถ้าเพื่อนๆที่สั่งเข้ามาแล้ว ถ้ารับไปแล้วนะครับ ก็ค่อยๆ ค่อยๆแกะถุงออกนะครับ แล้วมีความจำเป็นก็ อยากจะให้ ขยายใส่ภาชนะที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เนี่ยดูตัวอย่างผมทำเขาไว้เนี่ยครับ เตรียมว่าจะลงหน้าฝนแต่ว่าพักฟื้นให้เขาขยายในกระถางนะครับ เนี่ยลงไว้อย่างนี้นะครับ กระถางใหญ่สุดนะครับ แล้วก็ติดเบอร์ติดป้ายให้ดีนะครับ ไอ้ พลาสติกอะไรต่างๆก็ยังไม่ต้องเอาออกนะครับเพื่อนๆ ปล่อยไว้อย่างนี้ สามเดือนไปแล้วค่อยแกะออกนะครับเพื่อนๆ บางคนไปแกะออกแล้วก็ค้ำยันไม่ดีก็ ทำให้ กิ่งฉีก ฉีกหักแล้วก็ เสียชีวิตไปเลยนะครับต้องสั่งใหม่เสียเงินเสียทองนะครับเพื่อนๆครับอันนี้ก็เป็นการแนะนำหลังจาก รับกิ่งพันธุ์แล้วก็พักฟื้นในที่ร่มเงานะครับสเปรย์น้ำ เปลี่ยนภาชนะได้ก็เปลี่ยนนะครับมีเวลาก็หาดินดีๆ เปลี่ยนแล้วก็ ดูแลเขานะครับเพราะว่ามันเป็นกิ่งพันธุ์ที่มีราคาสูง นะครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับ